สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาสรุปเนื้อหาวิชา LSM203 กลุ่ม 502 กันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่หัวข้อการปฏิวัติอุตสาหกรรมกันเลยนะคะ ในปัจจุบันนะคะ เราอยู่ในยุคการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 4 หรือว่า Industry 4.0 ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ โลกของเราได้ผ่านการปฏิวัติอุตสาหกรรมมาทั้งสิ้น 3 ครั้งด้วยกันค่ะ โดยยุคที่ 1 นะคะ ในยุคปีคริสตศักราช 1784 นะคะ ได้มีการเปลี่ยนจากแรงงาน คน สัตว์ เป็นการใช้เครื่องจักรแทนนะคะ เป็นตัวทุ่นแรงค่ะ และมีการก่อกำเนิดเครื่องจักรไอน้ำโดยนักประดิษฐ์ชื่อดังที่ชื่อว่าเจมส์วัตต์นะคะ และเป็นจุดเริ่มต้นของอุตสาหกรรมโรงงานค่ะ ถัดมานะคะในยุคที่ 2 นะคะ ปีคริสตศักราช 1870 นะคะ ได้มีการเปลี่ยนจากพลังงานถ่านหิน เป็นพลังงานไฟฟ้า ก๊าซ และน้ำมันนะคะ รวมไปถึงการเกิดของสายพานโดยนักประดิษฐ์ที่ชื่อว่าเฮนรี่ฟอร์ดค่ะ และในยุคที่ 3 นะคะ ปีคริสตศักราช 1969 นะคะ ได้มีการนำคอมพิวเตอร์อิเล็กทรอนิกส์เข้ามาใช้งาน ส่งผลให้ยุคนี้นะคะ เกิดระบบอัตโนมัติในโรงงานมากยิ่งขึ้น สามารถผลิตสินค้าที่มีความซับซ้อนได้ ส่งผลให้กระบวนการผลิตมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ และในยุคปัจจุบันนี้นะคะ ได้มีการเชื่อมโยงเครือข่ายในรูปแบบ Internet of Things หรือว่า IoT นะคะ รวมไปถึงการใช้งานระบบปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI รวมไปถึงเครื่องจักรกลเรียนรู้นะคะทำให้เกิดการผลิตระบบอัตโนมัติที่มีมาตรฐานมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะองค์ประกอบพื้นฐานของระบบสารสนเทศนะคะ มี 4 องค์ประกอบด้วยกันได้แก่ 1. ฮาร์ดแวร์นะคะ เป็นเครื่องมือที่ช่วยในการจัดการสารสนเทศ คอมพิวเตอร์ช่วยประมวลผล คัดเลือก คำนวณ หรือพิมพ์รายงาน ผลตามที่ต้องการ คอมพิวเตอร์เป็นอุปกรณ์ที่ทำงานได้อย่างรวดเร็ว มีความแม่นยำในการทำงาน และทำงานได้อย่างต่อเนื่องนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อ 2 ซอฟต์แวร์นะคะ คือลำดับขั้นตอนคำสั่งให้เครื่องคอมพิวเตอร์ทำงานตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ ข้อ 3 นะคะ ข้อมูลหรือ Data นะคะ เป็นวัตถุดิบที่ทำให้เกิดสารสนเทศค่ะข้อที่ 4 นะคะ บุคลากรเป็นส่วนประกอบที่สำคัญ เพราะบุคลากรมีความรู้ความสามารถและเข้าใจวิธีการให้ได้มาซึ่งสารสนเทศ จะเป็นผู้ดำเนินการในการทำงานทั้งหมดค่ะ
ระดับของสารสนเทศระดับองค์กร 1. สารสนเทศระดับบุคคล คือ สารสนเทศที่ช่วยส่งเสริมการทำงานในแต่ละบุคคล ทำให้ทำงานในหน้าที่ที่ได้รับผิดชอบได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เช่น พนักงานขายใช้สารสนเทศในการนำเสนอสินค้าให้ดูน่าสนใจ 2. สารสนเทศระดับกลุ่ม คือ สารสนเทศที่ช่วยส่งเสริมการทำงานของกลุ่มบุคคลที่มีจุดมุ่งหมายในการทำงานอย่างเดียวกัน จึงมีการใช้ระบบเครือข่ายมาร่วมในการทำงาน จึงทำให้สามารถใช้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์และข้อมูลที่ เก็บไว้ในฐานข้อมูลเดียวกัน ด้วยการสร้างแฟ้มข้อมูลขึ้นที่เครื่องเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการเก็บข้อมูล เช่น พนักงานขายสามารถใช้ข้อมูลสินค้าแบบเดียวกันได้ 3. สารสนเทศระดับองค์กร คือ สารสนเทศที่ส่งเสริมการทำงานในภาพรวมขององค์กร ซึ่งจะเกี่ยวข้องสัมพันธ์ในหลายฝ่าย จึงมีการเชื่อมโยง สารสนเทศระดับกลุ่มหลาย ๆ กลุ่มเข้าด้วยกัน ทำให้เกิดประโยชน์ในการบริหารงานในระดับผู้ปฏิบัติการและผู้บริหารระดับสูง ซึ่งสามารถใช้ข้อมูลส่วนใดก็ได้
ค่ะ Data Management หรือการจัดการข้อมูลนะคะ คือแนวทางสำหรับโครงสร้างสำหรับการจัดเก็บ การรวบรวม การกระจายออก การทำให้ปลอดภัย และการสำรองข้อมูลอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ โดยหลักการทั่วไปมีอยู่ 3 ข้อนะคะ คือ 1. คุณค่าลดลงตามกาลเวลา เพราะล้าสมัย โดยข้อมูลที่มีประสิทธิภาพจะมีประสิทธิภาพสูงสุดในช่วง 30 วันแรกค่ะ 2. หลักการ 90-90 ข้อมูล 90% จะไม่ถูกนำมาใช้หลังจาก 90 วันแล้วค่ะ 3. ข้อมูลต้องนำมาใช้ได้แบบ near real time ถึงแม้จะต้องรวบรวมข้อมูลจาก POS ที่ไกลออกไปค่ะ
นะครับ e-commerce จะย่อมาจาก Electronic Commerce นะครับ หรือแปลภาษาไทยได้ว่าการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ คือการทำธุรกิจซื้อขายออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นขายสินค้าหรือว่าโฆษณานะครับ ประเภทของ e-commerce นะครับ ประกอบไปด้วย 6 ประเภทดังนี้นะครับ 1. ธุรกิจกับผู้บริโภค หรือ B2C ย่อมาจาก Business to Consumer นะครับ 2. ธุรกิจกับธุรกิจ หรือว่า B2B ย่อมาจาก Business to Business นะครับ 3. นะครับ ธุรกิจกับรัฐบาล หรือว่า B2G ย่อมาจาก Business to Government 4. รัฐบาลกับรัฐบาลนะครับ หรือว่า G2G ย่อมาจาก Government to Government นะครับ 5. ผู้บริโภคกับผู้บริโภค หรือว่า C2C ย่อมาจาก Consumer to Consumer นะครับ และ 6 นะครับ ภาครัฐกับประชาชน หรือว่า G2C ย่อมาจาก Government to Consumer นะครับ
เว็บ 2.0 คือเวอร์ชันเทคโนโลยีของ World Wide Web มันคือรูปแบบที่พัฒนาขึ้นจากเดิมในด้านการออกแบบเว็บไซต์ คือออกแบบมาให้เพื่อส่งเสริมการแบ่งปันข้อมูลได้ง่าย แพร่กระจายรวดเร็ว ส่งเสริมให้มีอิสระในความคิด ดีไซน์พื้นที่อินเทอร์เน็ตได้มากขึ้น เว็บ 2.0 จะมีลักษณะเรียกว่าเป็นชุมชนมีความสามารถในการแบ่งปันข้อมูล ยกตัวอย่างเช่น Facebook Wikipedia Hi5 YouTube SlideShare Twitter LinkedIn นะคะ
หัวข้อสุดท้ายนะคะก็คือ Pivot Table นะคะ Pivot Table นะคะเป็นเครื่องมือในโปรแกรม Microsoft Excel นะคะ ซึ่งจะเอานำมาสรุปวิเคราะห์ข้อมูล แล้วก็คำนวณข้อมูลนะคะในจำนวนที่มาก ๆ ให้ออกมาในรูปแบบของตาราง แล้วก็สามารถนำมาสร้างเป็นกราฟได้นะคะ เราก็จะเรียกว่า Pivot Chart ค่ะ ประโยชน์ของ Pivot Table นะคะ ก็จะมีดังนี้ค่ะ คือ Pivot Table นะคะ ถ้าใครที่เคยใช้ Microsoft Excel มาอยู่แล้ว ก็จะรู้ว่าตัวเครื่องมือนี้นะคะ สามารถใช้งานได้ไม่ยากเลย แล้วก็สามารถคำนวณได้เป็นอย่างดีนะคะ มีทั้งสูตรการคำนวณแล้วก็การสร้าง calculation ได้นะคะ แล้วก็มีความถูกต้องค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับผู้ที่ต้องใช้ข้อมูลนำมาวิเคราะห์ค่ะ แล้วก็เป็นเครื่องมือที่มีความยืดหยุ่นค่ะ สามารถสร้างรายงานแล้วก็เพิ่มหรือเปลี่ยนแปลงข้อมูลได้ตลอดเวลา แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ เป็นโปรแกรมที่ user friendly มากๆ เพราะว่าใครที่ได้ใช้โปรแกรมนี้นะคะ ก็จะมีความคุ้นไม้คุ้นมือ แล้วก็สามารถสร้างประโยชน์ได้อีก มากมายนะคะสำหรับผู้ที่ต้องการใช้ข้อมูลนำไปวิเคราะห์สำหรับการนำเสนอวิชา LSM 203 นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ